ไม่บอกเลยมองมานะฮะอ่าหยิบมองมาลูกมอง อ่ามาจุดธูปว่าแล้วมาเททองรอพระเอาปัจจัยมาถวายใบสีถวายครูบาอาจารย์เพราะเรามีศิษย์มีครูเหมือนกัน อ่าเพราะว่าช่างพิพัฒน์ดอนมูลเนี่ยไม่ว่าไปทำพิธีที่ไหนเรื่องพิธี บูชาครูนี้ท่านไม่ขาดนะเอาตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่กล้องพี่ทิพย์นะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หนึ่งสอง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หนึ่งสอง อันนี้กล้องพี่ทิพย์นะ
อิมัง
หนึ่งสอง
ปัตตุปัจจัย กฐินะทุสสัง อัคคีบิดามารดาองค์เทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ได้อัญเชิญมา ในงานนี้ และอยู่ที่นี่ ข้าพเจ้าขอร่วมเป็นเจ้าภาพ ผ้ากฐินทาน ในงานทอดกฐินวัดแม่ย่าซอม ในปีนี้ ขอร่วมเป็นเจ้าภาพ น้อม